อาร์เซนอลแซงชนะนาทีบาปขออนุญาตหายใจรดต้นคอจ่าฝูง และส่งนิวคาสเซิลลงมาสู่สมาคมหนีตกชั้น ยินดีต้อนรับนะเพื่อน แฟนปืนน่าจะฝันดีสุดๆในสัปดาห์นี้จ่าฝูงลิเวอร์พูลก็สะดุด สเปอร์เพื่อนร่วมเมืองนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ก็สะดุด รวมถึงส่งตัวเองไล่จี้จ่าฝูง พี่ๆลิเวอร์พูลที่บอกว่าหนาวนะ แต่ตอนนี้หนาวน้อยแล้วตามหลังเหลือแค่ 2 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลก็ขอต้อนรับสู่สมาคมแพ้อาร์เซนอลคาบ้านและสมาคมหนีตกชั้นนะ ตอนนี้มี 6 แต้มคะแนนตามหลังแมนยูอยู่ที่ 15 แฟนนิวคาสเซิลสัญญานะว่าเราจะเป็นเพื่อนรักหนีตกชั้นด้วยกัน <laughs> สเปอร์เพื่อนรักปีที่แล้วหนีไปอันดับ 4 แล้วนะ อย่าหนีกันนะ เกมนี้เป็นเกมที่เดือดมากนะ ทั้งสกอร์พลิกนำไปมาแล้วก็จังหวะเช็คจุดโทษเช็ค VAR ต่างๆนะ ใครกังขาอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ นิวคาสเซิลได้ประตูครึ่งนำในครึ่งแรกครับ จากลูกเตะมุมนะ แล้วก็เล่นสั้นมาเปิดมาให้กับนิกวอเตอร์เมเดอร์ครับ นักเตะใหม่หม่งเข้าไปนำ1-0 อยากบอกกับแฟนนิวคาสเซิลว่าคุณโชคดีมากที่เชสโก้เลือกแมนยู <laughs> วอเตอร์เมเดอร์ไม่โคตรเก่งเลย แต่นิวคาสเซิลหม่งมาอาร์เซนอลหม่งกลับไม่โกงหม่งคืน 2 ลูกแซงท้ายเกมด้วยหม่งตีเสมอ 1-1 จากการที่เดคลานไรซ์เปิด early cross มาแล้วเป็นมิเกลเมริโนตัวสำรองครับหม่งเข้าไปย้อยเสาไกลนิกโป๊ปหมดสิทธิ์และหม่งแซงนำ2-1 จากลูกเตะมุมนาทีที่ 90 บวก 6 เตะมุมคอนเนอร์ FC มาอีกแล้วครับ เปิดมาแล้วเป็นกาเบรียลมากาเยสหม่งเข้าไป ส่วนจังหวะการตัดสินเช็ค VAR อะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวผมจะแยกคลิปอีกคลิปหนึ่งอธิบายในมุมมองของผมให้ฟัง ยินดีกับอาร์เซนอลด้วยเก็บแต้มสำคัญได้แล้วก็ไล่จี้จ่าฝูงกันต่อไปนะ ส่วนแฟนนิวคาสเซิลยินดีด้วยครับ เรามาเป็นเพื่อนรักหนีตกชั้นด้วยกัน ผีสาลิกาเพื่อนกันตลอดไป